ท่านประธานมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
เออช่างมาก็ดีแล้ว
ทำไมครับท่าน
แอร์ที่บ้านเสียว่าร้อนมากเลย
ร้อน
หาพัดลมมาให้หน่อยไหม
ได้ครับท่าน ระบบพกพา
อะไรเนี่ย
พัดลม
พัดลม
ใช่ครับท่าน
ได้การว่าต่อไป
เอาปลานิลได้2 ตัวครับ
ครับ ผมว่าไม่ต้องเอาหรอกครับท่าน
ฮะ
ผมว่าไม่ต้องเอาหรอก
ทำไมไม่เอา
ปลามันป่วย
ปลาป่วย
ใช่
รู้ได้ไง
นี่ไงมันใส่ออกซิเจนอยู่นี่ไง
ออกซิเจนใช่ ออกซิเจนนั่นไหนผมให้อากาศเปิด ขึ้นเอานี่
มันยืดไม่ถึงอะครับท่าน
ฮะ
ยืดไม่ถึง
ยืด พูดภาษากลางด้วยพูดกับประธานนะครับท่าน เอาว่าไงไม่เศร้านะ
ไม่เศร้า
เอออากาศเหมือนฝนจะตกเนาะเอาช่าง
ครับท่าน
ฟองเป็นอะไรนี่
สงสัยจะเป็นหมดมันครับท่าน
ฮะ
หมดมัน
หมดมัน
ใช่ท่าน
บอกให้พูดภาษากลางกูฟังไม่รู้เรื่อง
ครับท่าน
มาเดี๋ยวกูทายาให้ เอาแล้วมึงจะติงทำไมนี่
ติงทำไม
ได้การว่าต่อไป
อ้าวช่าง
อ๋อสวัสดีครับท่าน
ทำอะไรหน้าตาเงาหงอยนะ
ปลามันจ่อยแค่แง่งนะท่าน
ฮะแห้งแง่ง
ใช่ครับท่าน
บอกให้พูดภาษากลาง
ครับท่าน
เออว่าแล้วก็น้ำแร่ปื้อๆเนาะ
ฮะแรง
เอาไหนกูขอดูหัวอาหารมึงสิเอาอะไรให้ปลาน่ะ
หัวอาหารตลาด
กูว่าแล้วของดีๆมึงไม่ไปซื้อนี่ซากุระโกรักน้ำรักปลารักซากุระปลาอ้วนที
อ้วนดี
จำไว้
รักน้ำรักเขารักเราไหมท่านประธาน
แต่นี่กูเหลือง
อันเนี้ย
เอามึงจะมาแย่อะไรกระแตกูหมดแล้วเนี่ย
กระแต ท่านมีอะไรผมช่วยป่ะครับ
ก็อานมอไซค์นี่มันเงืองอยู่นี่นะ
ฮะ มันเงง ท่านเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ก็คนกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อ
ทำหน่อย
ได้ครับท่านผมทำให้ นี่ไงท่านมันก็เจ็บแล้วนี่ไงมันก็เจ็บแล้วนี่ไง
มันเจ็บ
ใช่ครับท่าน
ได้การว่าต่อ
นี่เนาะ
ครับท่าน
โครงการตัวนี้
โอ้ท่านประธานช่วงนี้ดูล่ำซำเนี่ย
ดูล่ำซำ ไม่ธรรมดาละ
โต้มึงไม่รู้จักอะไร สมองไอเดียของท่านประธานคิดหาเงินหาคำเนี่ยเหมือนเจ๊กหมาเลย แต่ก็ดูไปดูมาแล้วก็เหมือนหมาของแจ็คอะ
มึงด่ากูใช่ไหม
ได้การว่าต่อไป
มานี่
ได้ครับผมนวดให้
บอกตัวเองนี่
ท่านฟังออกไหมครับท่าน
กูนี่ได้เมียเขมรมา7 ปีแล้วทำไมมันจะฟังไม่ออกนี่กูแปลให้
เธอไอ้น้อง
ไม่ได้หนูนะ ไม่ได้หนูบวมเฉย
บ้างนอกสนานี่
ๆโอ้ยนาไม่ไปมันร้อนไปนา
ขอบายเฮ้ย
เอาจะมาบายทำไม ค่อยบาย ไม่ใช่ผู้หญิงที่จะมาบายนะ
มัดท่ายังเจ้าตี
ฮะมึงจะเตะกูเหรอ
มัดบ้านทางเจ้าตี
โอ้จะเตะกูนี่ปล่อยแม่มันจะเตะมึงนะ
เขาไม่ได้ทำอะไรจริง
หลายครั้งแล้วเธออะเดี๋ยวเอาสักที
ช่างอะไร เราเลยไปตบตีผู้หญิงไม่ได้นะ
ทำไมท่าน
เขาเป็นเพศแม่แล้วนั่นน่ะ
ครับ
นักเลงเขาไม่ตีผู้หญิงหรอก
เขาทำอะไรนะ
ว่าแล้วเถอะชื่ออะไรผู้หญิงคนนี้น่ะ
ชื่อกระติกครับท่าน
ฮะ
ชื่อกระติก
กระติก
ใช่
อีหาย่ำไส้อยู่มึง